กรมการพัฒนาชุมชนปิดฉากเวทียังดีไซเนอร์2025ค้นพบสุดยอดนักออกแบบคลื่นลูกใหม่ผู้สานต่อแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยนายภาวิตประวัติขวาแชมป์นำผ้าไทยลายทางพลิกโฉมเป็นแฟชั่นไอเทมสุดชิคอย่างชุดว่ายน้ำตอกย้ำความสำเร็จในการยกระดับมรดกสิ่งทอของชาติให้เป็นแฟชั่นที่สวมใส่ได้จริงสร้างพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน ในงานได้รับเกียรติจากนางสาวสสิธรกิติธรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลพร้อมด้วยนายสันติธรยิ้มละไมรองปลัดกระทรวงมหาไทยโดยหัวใจสำคัญของโครงการยังดีไซเนอร์2025ในปีที่3คือการยกระดับผ้าไทยในทุกมิติไม่ใช่แค่การอนุรักษ์โครงการได้ทลายความเชื่อเดิมและสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการตีความผ้าไทยในมุมมองใหม่ ที่ร่วมสมัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการประกวดยังดีไซเนอร์ในปีนี้นะคะโครงการพัฒนาสนุกค่ะก็หลังจากที่เราคัดเลือกกันมาจากผู้สมัคร700กว่าทีมนะคะก็คัดเหลือ90ในรอบแรกแล้วจากรอบแรกก็คัดเหลือ40เพื่อจะมาทําชุดจริงแล้วก็ได้เข้าอบรมแล้วก็พัฒนาเรื่องผ้าดิบนะคะคือกว่าจะทาชุดจริงจากสเก็ตก็ต้องเป็นผ้าดิบก่อนคือเป็นผ้าสํารองค่ะพอผ่านด่านนั้นมาได้ก็ เห็นช <ersch> <Aj ax. S 1> ุดจริงออกมาแล้วก็มีวันฟิตติ้งแล้วเราก็ชื่นใจมากเมื่อเปงานวันนี้มาอยู่บนนางแบบจริงตัดเย็บเสร็จออกมาจริงๆก็น้องๆทั้ง40ทีมก็คือเก่งมากค่ะทำเอากรรมการก็หนักใจกันอยู่พอสมควรเลยค่ะแต่คนนี้ที่ที่หนึ่งนี่คือคะแนนนําเพื่อนโด่งค่ะโอ้ที่หนึ่งเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะคณะกรรมการคือสําหรับพี่อาร์ตนะคะเอาส่วนตัวพี่อาร์ตก่อนละกันเนาะเพราะท่านอื่นๆอาจจะคิดไม่ตรงกันคือในความคิดพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตมองว่าเขาให มุมมองใหม่ๆกับผ้าไหมไทยนะคะคือถ้าเราเห็นเนี่ยขอโทษนะครับ excuse me c a n you Show the Swimwear คือพวกเราอ่จจะไม่เคยเห็นคนเอาผ้าไหมมาทำเป็นชุดว่ายน้ำแต่ในกรณีของเขาเนี่ยเขาคิดที่จะทำชุดนี้ขึ้นมาโดยการที่ปรับผ้าไหมแล้วก็ตัดเย็บลงไปอย่างประณีตซึ่งมันเป็นการวางลายให้ต่อเชื่อมกันด้วยนะคะทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนในการทํางานซึ่งต้องใช้ความอดทนสูงมากแล้วก็ท้าทายมากเพื่นตรงนี้ได้คะแนนจากอาร์ตไปเยอะพอสมควรแล้วก็ จุดเด่นมันไม่ได้มีแค่เรื่องของผ้าที่เอาผ้าไหมามาใช้ทำนะคะแต่การจัดวางลายกับองค์ประกอบแล้วมันทําให้รู้สึกว่าเราเห็นนางแบบใส่มารู้สึกว่ามันก็ได้หรอแล้วมันก็ได้จริงๆเราก็เดินออกมาเราก็ดูดีมากดูเป็นรันเวย์เมืองนอกกันเลยทีเดียวนะคะเป็นแบรนด์ดังได้เลยถ้าเปิดแบรนดน์น้า บ้างคะพี่อาร์ตเห็นยังดีไซเนอร์ของไทยตอนนี้พัฒน,นาไปไกลมากๆคือส่วนตัวพี่อาร์ตอะพี่อาร์ตอยู่เบื้องหลังเนี่ยชื่นใจอยู่แล้วกับการเห็นยังดีไซเนอร์แต่เราอะก็อยากเห็นคนอื่นเขาชื่นชมยังดีไซเนอร์กันเยอะๆเช่นเดียวกันเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าพอคนไทยหยิบใช้ของใกล้ตัวมาทํางานแล้วทํางานได้สวยขนาดนี้เลเวลมันทัดเทียมสากลมากอะมันสู้สากลได้เลยแล้วที่สําคัญคือพี่อาร์ตแอบคิดด้วยซ้ำไปว่าหลายๆชุด เป็นรันเวย์เปิดเป็นแบรนด์ทําได้อย่างเต็มที่ถ้ามีคนสนับสนุน flourish, มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพราะถ้าคนที่ดูอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะใครอยากสนใจซัพพอร์ตแบรนด์อยากเป็นสปอนเซอร์ให้แบรนด์เปิดแบรนด์ใหม่ๆแค่เป็นไทยดีไซเนอร์อาจจะยินดีกว่านี้ค่ะอยากมากอยากให้เกิดแบบนั้นขออนุญาตถามความรู้สึกของผู้ชนะเลิศหน่อยค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปีแรกที่ผมมาผมมากันสองปีแล้วต,ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชย แล้วก็เอาตั้งแต่ปีที่แล้วมาบวกกับปีนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าโครงการนี้ไม่ได้ไม่ได้อยากให้เราแค่มาทําชุดสวยๆแต่อยากให้เราได้เรียนรู้กระบวนการทํางานโครงการแฟชั่นจริงๆแล้วก็วันนี้ก็หลังจากพี่อาร์ตรำให้ทดสอบให้ทำโน่นทำนี่เป็นการมันคือการทดลองทั้งหมดไม่มีไม่มีสิ่งไหนเกิดขึ้นได้เลยก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ดีใจมากที่เป็นผู้ชมใช้ระยะเวลาในการทําชุดหรือว่าไอเดียมาจาก ออของผมได้ได้อินสไพร์เรชั่นจากบ้านเรือนไทยแล้วกออ็การแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกเราก็รู้สึกว่าทำไมการแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกนะมันจะไม่อยู่ในความเป็นไทยไม่ได้ก็เลย Mi x and m a t แแล้วก็บวกกับเทรนที่อยู่ในเทรนบุ๊กแล้วก็สีนะฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าอยากทรีท้าไทยให้เป็นแค่ผ้าที่ทำได้ทุกอย่างไม่อยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ในกรอบคืออยากรู้สึกว่าทุกซูเอเป็นไปได้ในผ้าไทย พี่บอกว่าชุดเราจะช่วยน้ำที่สามารถว่ายน้ำได้จริงด้วยว่ายได้ค่ะเอ่อได้ทุกท่าเลย <laughs> หลังจากนี้ล่ะคะหลังจากรับรบางวัลแล้วจะมีการต่อยอดอะไรในระดับเรื่อของตัวเองบ้างเอ่ออย่างน้อยก็ได้เออ่ทุนในการคืออยากมีแบรนด์อยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าอาจจะเอาผ้าไทยไปบวกหรือว่าพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะยอดถายโครงการนี้จะมีการต่อยอดอย่างดีไซเนอร์อย่างไรบ้างคะ คือส่วนตัวลึกๆก็อยากให้มหัดไทยนะคะหรือผู้ใหญ่ทางมหัดไทยทุกท่านและกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเอาผลงานของเด็กๆไปต่อยอดทําเป็นร้านเป็นแบบโมบายชอปคือร้านที่เคลื่อนที่ไปได้ตามแต่ละหัวเมืองจังหวัดใดๆนะคะแล้วก็เอาผลงานเหล่านี้ไปทําเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมินิคอลเลคชันต่อยอดมาเช่นแบบนี้สวยคลอดมา5แบบแบบนั้นสวยคลอดมา5แบบแล้วเราก็เอาอันนี้มาผลิตยอดจํานวนแบบน้อยๆสัก แบบหนึ่งห้าตัวสิบตัวแล้วก็ขายเพราะอาร์ชเชื่อว่ามีคนหลายๆคนที่มีกําลังซื้อโอเคเข้าใจว่าผ้าเนี่ยต้นทุนผ้าไหมไทยเนาะต้นทุนค่อนข้างสูงแต่เราเชื่อว่ามีคนพร้อมซัพพอร์ตแต่เราควรจะกระจายแล้วก็อยากให้คือทางกรุมการพัฒนาประชาชนเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาอยากให้เขาพัฒนาต่อและอยากให้เขาทําต่อโดยการที่เอาฝีมือของเด็กๆไปต่อทำเป็นร้านให้ได้อะไรเยงนี้ค่ะนอกจากจะพัฒนาแล้วยังขายได้อีกก็ยิ่งเลิศ แล้วก็อยากให้โครงการดีๆแบบนี้ม,มีต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีค่ะส่วนดิฉันเองอาจจะอยู่ไม่ถึงทุกๆปีแต่ก็จะพยายามมาช่วยให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่าชอบและสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยมาตลอดค่ะอยากใ้พสุดท้ายอยากหรเพ่กลังใจน้องอยางดีไซเนอร์ทุกๆคนเยค่ะโอเคก็สำหรับยังดีไซเนอร์ที่เข้ามาร่วมการประกวดในครั้งนี้ทั้ง700กว่าท่านนะคะแน่นอนว่าทุกการแข่งขันมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่วันนี้คุณได้ตัดสินใจสมัครมาแล้วทํามาแล้วผ่านด่านทุกอันมาแล้วแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วอย่างน้อยอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะว่าการที่เรารักและชอบในวงการแฟชั่นและก็การทํางานในอุตสาหการรมแฟชั่นมันมีอนาคตค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะมีจุดบกพร่องเยอะกว่าเพื่อนก็อยากให้พัฒนากันต่อไปตั้งใจทํางานกันต่อไปฝึกฝนต่อไปอายุยังน้อยค่ะสู้ต่อได้บางท่านอายุ64ปีสําหรับอาร์ตก็ยังน้อยนะคะเพราะว่า เชียวเช่ว่ามานี้90ก็ยังอยู่อ๋อเสียไปแล้วค่ะแต่เขาก็ทำงานจน90นะคะ <c oughs> เพราะฉะนั้นสู้ต่อค่ะ